เดี๋ยวอาจารย์จะพิสูจน์ให้ทุกบานพวกเราดื้อเหนดื้อนา ได้ได้ที้เราเลือกจริงๆมีข้าวนาลูกนึงลูกก็ไม่รอรอไหมไม่รอที่ตาจะไม่ได้ลูกนะมารูเรื่องไหนนี่โอนักบุญเรียนรู้ที่สนใจดีงานกระจายนล้วหรอใช